สวัสดีครับตอนนี้กับช่องจุนกินะครับวันนี้เราจะมา
เฮฮา
เล่นเกม
เต้นหมดเลย
อันนี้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  อันนี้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  โอเคเล่นเลย กดเข้าไปนะครับเราก็จะได้ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาสร้างบ้านกันนะครับ วันนี้เราจะมา สอนเล่นหลายแบบ ให้เรากดไปรูปบ้านตรงนี้นะครับกดไป แล้วก็สามารถเลือกบ้านได้แต่วันนี้เราไม่ได้มาสอนบ้าน สอนสร้างบ้านเราจะมา เนี่ยของรถไฟแบบเนี้ย รถไฟก็ขับได้แต่ ลองรถถังกันก่อน เอาวันนี้แล้วกัน อ่ะเอาวันนี้เสร็จปุ๊บ คลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บให้มาคลิกตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดสามารถเลือกได้ว่าจะไป เล่นที่ไหนเราไปสนามแข่งกัน นี่ เราสามารถเดินหน้ารถถังได้ เลี้ยวซ้ายรถถังได้ เลี้ยวขวารถถังก็ได้ถ้าเราชนอะไรมันก็จะ แตก แล้วเราก็สามารถ ปรับระดับปากกระบอกปืนได้ นี่ ปรับให้ มันเลี้ยวแบบนี้ได้ นี่แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ยิงได้ ยิงกันแล้วกระสุนมันก็จะไป แล้ว นี่แล้วเราจะมาลองรถไฟกันบ้างนะครับ เลื่อนไป รถไฟ แล้วก็กดเหมือนเดิม สามารถเลือกสถานที่ได้รอนตรงนี้
เรย์เป็นคนน่ารัก ก็จริงจังอย่างไม่ น่าเชื่อ เวลาที่เรย์สนใจอยากจะ
นี่ โฆษณา นี่รถไฟ เราก็สามารถเดินหน้า รถไฟไปแล้วครับ
เปิดคลิปรหัสผ่านครั้งต่อไป
แล้วมันก็เป็นรางแบบนี้เลย
เป็นหลัง
ฮะ ไม่ user
เราลองมาขับเรือดูไหม
ขับเครื่องบิน
ใช่
เรือก่อน
เครื่องบินสนุกมาก
เอาเรือ
ลูกกินก่อน
อันนี้ดีกว่า อันนี้เรือมันช้า ไม่แล้วอันนี้
เร็วเร็ว9:51แล้ว เร็ว กล้าเรียน10 โมง
นี่นะครับเราก็จะมาโผล่ที่เรือ เรือเราเท่มาก เรือไป ดูใบพัด ใบพัดเรือหมุนละ เรือลำนี้มันไม่เร็ว เดี๋ยวค่อยละกัน เราจะมาลอง ขับ จริงๆมันขับได้หมดแต่เราอาจจะ รีวิวไม่ครบหรอก เฮลิคอปเตอร์ มาเลย แค่เราลากขึ้นแบบนี้ เฮลิคอปเตอร์ก็จะขึ้นแบบนี้ก็คือลงโอเคขึ้น แล้วก็เดินหน้า เฮลิคอปเตอร์กู้ภัย โอเค รีวิวแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ มีรถสปอร์ต มีรถบรรทุกก็ขับได้ นี้จะเอาแค่หลักๆเอาเครื่องบินบ้าง มีเครื่องบินหลายแบบเป็นเครื่องบินแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ถ้าแบบนี้เราสามารถ กดปุ่มให้มันขึ้นได้ เราลองเอาเป็นเครื่องบินแบบนี้ดูก่อน มารันเวย์เลย รอแป๊บนึง เครื่องบินเราสามารถยิงอะไรได้เนี่ย เป็นปืนรัว ถ้าเราจะ ขึ้นบินเราก็แค่ต้องลากลง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เรามารีวิวอะไรกันต่อ
รถแข่ง เฮลิคอปเตอร์
มีอะไร เอาพวกรถแบบนี้ดูก่อน เราจะมาไต่พวก โฆษณา โฆษณาเยอะจัง นี่ดูข้างบนทางขวาก็ได้นะคะว่าความเร็วรถเราเท่าไหร่ อุ้ยหินหล่นเลย เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับ เป็นเหมือนบล็อก มีสปริง ทำอะไรดี มีรถอันนี้ด้วย ลองอันนี้ดูก่อน มา สามารถยกอันนี้ขึ้นได้ รถไปแล้ว เราไปถอนต้นไม้กันนะ ไม่เอา มาขับรถตักดิน เฮ้ย ยังไม่ได้เอารถสปอร์ต มาสนามแข่ง
เพื่อนถ้าใครยังไม่รู้บอกให้กลับหัวใช่ไหมให้กลับหัวถ้าเราขึ้นมันก็จะขึ้นถ้าเราลงมันก็จะลง
มา
กลับหัว
เราจะมา ขับรถขุดดินดีกว่า นี่ นี่ครับคือการโชว์ นี่ ขับอะไรอีก ขับเรือ
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ขับเรือแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จบเลย ขับเรือแล้วก็ขับอีก2อัน จริงๆมันขับได้หมด แต่แค่คลิปนี้เราน่าจะอธิบายไม่ ครบ นี่ ลากไปสุดเลย ตอนนี้ใบพัดเรือยังไม่ทำงานนะครับ เราลากไป ก็จะเริ่มหมุนละ เห็นไหมครับเรือไปดูข้างบนทางขวาก็ได้นะครับว่าเรือเราความเร็วเท่าไหร่ แล้วเรือก็ เลี้ยว ขับโรบอทอันสุดท้าย ในโลก มีโกคาร์ทด้วย
มันขับรถไฟอยู่
ชินขับรถไฟอยู่
เนี่ย
ในเครื่อง ชินเอารถไปขับในละ ไปแล้วนะครับ เรือครับยิง
คลิปนี้จบ เท่านี้
โอเค
ไม่กด
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย